สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรู้เรื่องสหกรณ์ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสหกรณ์ต่างๆ ทั่วประเทศ และในวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสหกรณ์การเกษตรลำลูกกาจำกัด สหกรณ์แห่งนี้ได้มีการสร้างที่พักอาศัยและอพาร์ตเมนต์ราคาพิเศษ เพื่อให้บริการแก่สมาชิก ทั้งยังได้มีการนำเอาพลังงานโซลาร์เซลล์เข้ามาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ ความน่าสนใจของสหกรณ์นี้จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สหกรณ์การเกษตรลำลูกกาจำกัด เกิดจากการรวมตัวกันของสหกรณ์ขนาดเล็ก สี่ สหกรณ์ รวมกลุ่มกันก่อตั้งขึ้นเป็นสหกรณ์การเกษตรลำลูกกาจำกัด เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แรกเริ่มสมาชิกมีอาชีพทำการเกษตร ต่อมาด้วยสภาวะพื้นที่ทำการเกษตรลดลง การซื้อปัจจัยการผลิตของสมาชิกก็ลดลงตามไปด้วย ส่งผลกระทบต่อสถานะการเงินของสหกรณ์ สหกรณ์จึงได้สร้างอาคารที่พักอาศัยหรืออพาร์ตเมนต์ เพื่อให้สมาชิกและบุคคลทั่วไปเช่าพักอาศัย จำนวน สอง อาคาร เจ็ดสิบแปด ห้อง และด้วยนโยบายของรัฐบาลให้ใช้พลังงานทดแทน เพื่อลดภาระค่าใช้จ่าย สหกรณ์จึงได้ติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์ ซึ่งหลังติดตั้งสามารถใช้ไฟฟ้าได้ถึง สี่หมื่นห้าพัน วัตต์ต่อชั่วโมง นอกจากจะช่วยเหลือสมาชิก ยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย ช่วยประหยัดพลังงาน ลดปัญหามลพิษและสิ่งแวดล้อมของโลกอีกด้วย
ก็ตามนโยบายของรัฐบาล ก็ให้มีให้ใช้แสงอาทิตย์นะครับหรือโซลาร์เซลล์เนี่ยมาเป็นพลังงานทดแทนนะครับณปัจจุบันนี้สหกรณ์ก็ได้ติดตั้ง เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกห้องที่ใช้กับตึกนี้ ก็ใช้โซลาร์เซลล์หมดนะครับใช้หลอด แอล อี ดี ค่าไฟฟ้าลดลงก็ประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่คือโซลาร์เซลล์ที่ สหกรณ์ได้ติดตั้ง นะครับณปัจจุบันนี้ ก็ใช้ ไฟทั้งหมดทั้งตึกนี้แหละครับ ก็ก็เกือบจะคุ้มทุนแล้วนะฮะเป็นการลดค่าไฟฟ้าบ้างอะไรบ้างถ้าหากว่าจะติดตั้งนะครับ ก็มาดูงานที่สหกรณ์ลำลูกกานะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่นะครับแนะนำให้ท่านได้เข้าใจนะครับ
อันนี้เป็นการติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับนี่คือแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับขนาดแผ่นหนึ่งเนี่ยนะครับมีพลังงานเท่ากับสามร้อยสิบวัตต์นะครับ ในหนึ่งชั่วโมงจะผลิตได้ประมาณ สองแสน นะครับเพราะฉะนั้นวันหนึ่งเนี่ยเราทำงานเพียงแค่เราทำแปดชั่วโมงแต่ว่าเรามาคำนวณในการใช้เพียงแค่สี่ชั่วโมงเผื่อว่า มีเมฆนะครับมีเมฆหรือว่า พระอาทิตย์ มีแสงน้อยหน่อยแต่จริงๆแล้วเนี่ยตามหลักวิศวกรรมศาสตร์แล้วเนี่ย เราจะคำนวณเพียงแค่สี่ชั่วโมงออกมาใช้นอกนั้นเป็นผลกำไรหมดนะครับ จริงๆแล้วที่เนี่ยนะครับมีไฟเตรียมเอาไว้อยู่ทั้งหมดสี่สิบห้ากิโลวัตต์นะครับพลังงานต่อหน่วยที่เราใช้ทำให้เราไม่ก่อให้เกิดคาร์บอนไดออกไซด์เพราะฉะนั้นตึกนี้เป็นตึกสีเขียวนะครับไม่ทำให้ก่อก่อให้เกิด มลภาวะทางอากาศนะครับ จากจากที่ตัวอาคารของสหกรณ์นะครับที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ทั้งทั้งตึกนะครับทั้งตึก เจ็ดสิบแปดห้องเนี่ยมารวมนะไฟทั้งหมดเนี่ยที่นี่ก็เอามาใช้ด้วยนะครับมีทั้งหมดยี่สิบหัวจ่ายนะครับยี่สิบหัวจ่ายยังใช้พลังงานของแสงอาทิตย์ช่วยด้วยนะครับเอามาใช้ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนะครับเพราะฉะนั้นที่เนี่ยจะรวมถึง รวมถึงตึกด้านหลังนั่นก็คือ ร้านกาแฟอินทนินด้วยนะครับนะครับในบริเวณนี้โดยเฉพาะบริเวณนี้ทั้งหมดนะครับได้ใช้ไฟของพลังงานแสงอาทิตย์ด้วยจะมองเห็นได้ชัดว่า พลังงานจำนวนเงินที่เราจ่ายไปสำหรับค่าใช้จ่ายค่าไฟนะครับจะลดลงมองมองเห็นได้ชัดจากแสนกว่าเป็นเหลืองสู่แค่เก้าหมื่นกว่าบาทเองนะครับ แสนสี่หมื่นนะจนเหลือเก้าหมื่นกว่าบาทครับในขณะนี้นะครับครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับสหกรณ์การเกษตรลำลูกกาจำกัดที่เรานำเสนอให้ได้รับชมกันในวันนี้สหกรณ์แห่งนี้ได้มีการสร้างที่พักอาศัยราคาพิเศษเพื่อให้บริการแก่สมาชิกสหกรณ์และยังมีการนำเอาพลังงานแสงอาทิตย์เข้ามาเป็นพลังงานทดแทนช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายและยังช่วยทำกำไรเข้าสหกรณ์อีกด้วยค่ะ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากจะสนใจรับชมรายการรู้เรื่องสหกรณ์คุณผู้ชมสามารถเข้าไปตามรับชมได้ตามช่องทางทางด้านล่างนี้ค่ะส่วนในครั้งต่อไปนั้นรายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสหกรณ์แห่งใดนั้นต้องติดตามชมในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ